สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
แม่ครัวทั้งทีมชุมชนตลาดเก้าห้อง และทีมแม่บ้านเทศบาลบางปลามา เจ้าของพื้นที่ของเราในวันนี้ จะขอหยิบมาประลองสูตรประลองรสชาติให้ได้ชิมกัน ซึ่งขั้นตอนการทำจะยากง่ายขนาดไหน ต้องไปติดตามดูกันในรายการท้าชนก้นครัววันนี้กันเลย
เย้
เย้ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ลานประลองการแข่งขันแล้วนั่นเองนะคะ กับ สอง เมนูเด็ดนั่นเองค่ะ จาก สอง ครัวที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแม่ครัวมากๆด้วย
แนะนำกันก่อนแล้วกันนะฮะเริ่มที่ทีมผมแล้วกัน
ค่ะ
ทีมผมนี่แหละฮะทีมแม่บ้านเทศบาลบางปลามา
เย้
นี่เลยนะฮะก็จะมีแม่ดวงแล้วก็แม่โสนั่นเองนะฮะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ด้านนี้นะฮะเชิญด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยฮะ
นี่ ทีมของคุณ
สุดยอด อ่าเมื่อ
สองท่านใช่ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนจะถ่ายรายการ
ค่ะ
ยืนเต้นอยู่
ยืนเต้นอยู่
จนลืมสูตรทำไปแล้วว่าตอนนี้ทำยังไง
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มอ่ะของคุณออกมาเรียบร้อยแล้วคราวนี้ของกุ๊กไก่กันบ้างดีกว่านะคะ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ ฮะ ชื่อทีมว่าอะไรฮะ
ชื่อทีมว่าชุมชนตลาดเก้าห้องนั่นเองนะคะแม่เล็กและก็แม่สาวค่ะ
เฮ
เชิญค่ะ
้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับออกมาก็รู้แล้วนะครับว่าต้องแพ้แน่นอนนะครับ
ดู ทำไมออกมาแค่วิ่งชนป้ายแค่นี้คุณหาว่าแม่แพ้แล้วเหรอ
อ่า <laughs> นะฮะอ่ะ
แม่แค่วิ่งชนป้ายเอง
วันนี้วันนี้ผมถามทีมผมก่อนเลยแม่ดวงฮะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรเกี่ยวกับปลาม้าครับ
มัจฉาท่องราตรีค่ะ
มัจฉาท่องราตรี
ชื่อเมนูของเราชื่อว่าอะไรคะแม่คะ
ปลาม้าผัดฉ่าเริงร่าสมุนไพรค่ะ
เอ
เออ
อปลาม้าผัดฉ่าเริงร่าสมุนไพรรสชาติมันต้องเป็นยังไงคะแม่คะ
มันก็จะหวานหวานเค็มๆหน่อยนะ
ผัดฉ่า
เอาเหรอ
บ้านแกสิรสชาติไงคะ
รสชาติแบบว่าก็ เผ็ดร้อนค่ะ
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อน
ค่ะมีสมุนไพรเยอะค่ะ
มีสมุนไพร
ค่ะ
แม่เราคิดไว้ยังว่าเราจะแบบว่ามีวลีเด็ดๆอะไรไปสู้กับฝั่งนู้นหน่อยไหมคมๆหน่อยอ่ะมีไหมมีไหม
ถ้าถ้ากลัวแพ้กลับไปก่อนก็ได้แม่หนูก็ไม่ว่าอะไร
เอองั้นเรากลับเลยไหม
เฮ้ย
เออ เราเล่น
แข่งก่อน
เราเล่นเราเล่น
แข่งกันก่อน
พูดพูดใส่เขาหน่อย พูดให้เขาแบบว่ากลัวเราหน่อย
โอ้ยไม่เห็นกลัวเลยอ่ะ
กลัวเราหน่อยกลัวเราหน่อย
ก็จะให้กำลังใจทีมนู้นดีกว่าค่ะเพราะเรากำลังใจเต็มล้นจริงไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
มามาแบบนิ่มๆเป็นคนดีใช่แต่จริงๆแล้วกำมืออยู่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ในมือมีมีดด้วย ทำไม
อืมฉันคิดไม่ออก <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของกุ๊กไก่แล้วก็นาวเลยนะคะที่จะได้มาชิมกันดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองทีมประจำที่ก่อนเลยค่ะ
<laughs> ฮะ ไปเลยครับประจำที่เลยไปเล่
เชิญค่ะ นี
ยฮะ
เอาล่ะตอนนี้นะคิดว่าหลายๆคนคงน่าจะพร้อมกันแล้วล่ะ
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามานับ
นับถังหลอยกันหน่อยดีกว่า
ถอยหลัง
อ่ามา
โอ้ยมาพร้อมนะคะ
ห้า
ห้า สี
สี่
่
สาม
สาม สอง
สองหนึ
หนึ่ง
่งลุย
ยเอาเลยเด
ลุยเลยครับลุยเลยค้รับ
สัมภาษณ์กันพอหอมปากหอมคอก็ได้เวลาลงมือบรรเลงเพลงครัวกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่เมนูปลาม้าเริงร่าสมุนไพรหรือปลาม้าผัดชาส่วนผสมได้แก่ ปลาม้า น้ำมัน น้ำมันหอย น้ำซุป พริกเหลืองพริกแดงพริกไทยอ่อนพริกไทยป่นกระชายซอยใบมะกรูดฉีกและใบกระเพรา
ปลาม้าเนี่ยเราสามารถใช้ส่วนไหนได้บ้างคะแม่ขา
ใช้ส่วนเนื้อตรงตัวค่ะ
คือทานได้หมดเลยคืออยากจะเอาส่วนไหนมาทานได้หมดเลยนั่นเองนะคะขั้นตอนการทำของเราเนี่ยก็ก็คือผัดฉ่าแต่เราจะมีสูตรเด็ดจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันฝั่งของนาว
ได้เลยมาฮะเริ่มจากนี่เลยครับใส่น้ำมัน
วัตถุดิบมีอะไรบ้างอะคุณ
วัตถุดิบเนี่ยก็คืออย่างแน่นอนเดี๋ยวถามคุณแม่โสหน่อยดีกว่า
อ่า
คุณแม่โสครับวัตถุดิบในการทำมัทฉาท่องราตรีนี่มีอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมของเมนูมัทฉาท่องราตรีหรือปลาม้าผัดพริกไทยดำก็ได้แก่ ปลาม้า แป้งสาลีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือน้ำตาลทรายน้ำซุปกระเทียมหอมใหญ่พริกหวานสามสี แครอทต้นหอมพริกไทยดำบดหยาบและพริกไทยดำบดละเอียด
ตอนนี้เนี่ยคุณแม่โสนะฮะกำลังเอ่อเรียกว่าหั่น
ใช่ไหม
หอมอยู่
หอม
นะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นมัทฉาท่องราตรีไง
เออ
เอ อ
แต่ว่าฝั่งด้านหน้าตอนนี้นี่
แป๊บนึงฮะคุณแม่ดวงผมมีอะไรจะบอกครับหันหน้าเข้าหากล้องหนะครับคุณแม่ดวงฮะมีอะไรครับ
ต่อไปจะเป็นการทอด
หัน หันหน้าเอาเอาไมค์ไปด้วยครับ
เอาปลาม้ามานะคะค่ะนำปลาม้ามาแล้วจะโรยด้วยเกลือนะคะ
ฮะ
เกลือกับพริกไทยดำก่อนนะคะ
อย่างแรกเนี่ยก็คือเอาปลาม้านะคะมา
เกลือนะคะ เกลือนะ
มาแล้วก็คุณแม่
และเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่
นะคะ
โรยด้วยนี่คืออะไรคะแม่คะ
เกลือค่ะเกลือค่ะพอ
เกลือ
เกลือ
ประมาณนะคะ
เกลือแล้วก็คลุกเคล้าเข้าด้วยกันไหมฮะ
โอ้ยถ้าถ้าเกลือเนี่ยหนูหนูหนูว่าเอาเอาตรงนี้ก็ได้
พริกไทยดำด้วยค่ะ
เอ้ย
ฮะฮะ
แม่เขาไม่ได้เค็มอะไรขนาดนั้น
เอาละละเอาตรงนี้
เออ
พอแล้วค่ะ
ก็ได้อะ
เออ
ค่ะแล้วก็พริกไทยดำป่นนะคะพริกไทยดำ
เกลือลงไป
อ่า
ละเอียดนู่นนะ
ต่อไปเป็นเกลือ
ละเอียดค่ะ
แล้วก็เอาพริกไทยดำละเอียดโรยลงไปอีกหนึ่งที
แล้วก็
ค่ะ
เออ
อ่านะฮะอันนี้อันนี้ทำเพื่ออะไรครับคุณแม่ฮะ
เทคนิคอย่างหนึ่งของการผัดจะไม่ให้คาวค่ะ
อ๋อเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการผัดนะครับที่ไม่ให้ปลาม้าเนี่ยคาว
ค่ะ
นี่ฮะผมมีสูตรนะครับของผมมีสูตรนะฮะ
อ่าอันนี้ คือถ้าเราใส่ตอนที่น้ำมันแบบยังกลางๆอยู่ยังเดือดไม่มากอยู่เนี่ยปลามันจะไปติดกับกระทะแล้วก็เวลาที่เราจะนำมาปรุงเมนูเนี่ยมันจะเละๆใช่ไหมคะแม่อ๋อดังนั้นต้องเป็นน้ำมันที่เดือดมากๆเลยนั่นเองนะคะแบบนี้โอเค
มาฝั่งผมกันบ้างดีกว่า
ฝั่งคุณทำอะไร
ฝั่งผมนอกจากจะใส่เกลือแล้วนะครับแล้วก็ใส่พริกไทยละเอียดไปแล้วนะฮะพริกไทยดำละเอียดไปแล้วตอนนี้คุณแม่ดวงนะครับกำลังจะเอาแป้แป้งนะครับ
อะไรจะปลัด
จะแปลจะแปลดแล้วนะฮะแป้งแป้งเอาแป้งเอ่อให้แบบว่าไปชุบไปชุบที่เนื้อของปลาม้าเออนี่เลย
จะปลัดคืออะไร อ๋อ
อันนี้คือ
วันนี้อร่อยแน่ค่ะคุณขาโอ้โหแต่เดี๋ยวนะ
โอ้กระเด็น
เด่นไหม
ฝั่งนู้นเขาเป็นพริกไทยดำของเราเป็นพริกไทยสดนะจ๊ะสดไม่สดก็ดูสิจ๊ะเฮ้ยอยากมีเรื่องป่ะ สดเห็นไหม โอ้ยนี่ขนาดยังไม่ปรุงรสนะยังน่าน่าทานมากเลยอะ
ก็อย่างนั้นนะ แม่ทิ้งยังไม่เต้นนะแม่นะ
แม่บอกเต้นออกสื่อ มีจับไหล่ด้วย
เฮ้เฮ้
ประเด็นคือที่ไม่เต้นไม่ใช่อะไรนะยังไม่มีจุดยึด
ใช่เดี๋ยวแม่ล้มเดี๋ยวแม่ล้ม
ต้องมีจุดยึดก่อน มีจุดยึดปุ๊บแม่แดนเลยอ่ะเออป้าปอแม่ไม่สนใจแล้ว แม่อย่ายอม แม่เราอย่ายอม
อ่านี่นะนี่นะ
เราอย่ายอมแม่
โอเค
โห
เดี๋ยว
ยอมแพ้เลย
เรื่องเต้นนี่ปล่อยเขาไปก่อนละกันไม่เป็นไรเราโชว์สเต็ปในการแบบทำกับข้าว
ได้ได้เดี๋ยว กระเทียมลงไป
เออ
คั่วกระเทียมให้หอม พริกไทยดำก่อนหยาบหยาบโอเค
เออ มามาข้างหลังเนี่ยนะคะแม่เสาก็เตรียมในส่วนของพริกกับกระเทียมเอาไว้รออยู่สับอย่างละเอียดต้องละเอียดมากน้อยแค่ไหนอะคะแม่
มือเลยแม่
ก็พอประมาณค่ะ
พอประมาณนะจ๊ะนี่เอาไปแล้วนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้แม่อ่า แม่ ชิวๆเราแบบเรื่อยๆชิวๆ
เดี๋ยวขั้นตอนของผมเนี่ยมาฝั่งผมกันบ้างดีกว่า
อ่ะฝั่งคุณทำไม
นี่เลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเริ่มมีสีสันแล้ว นะครับใส่หอมลงไปนะฮะแล้วก็ใส่พริกพริกหวานลงไป
ใจคอเราจะทอดแต่ปลาอย่างเดียวเลยเหรอแม่
ใช่ไงเนี่ยทอดอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็ก็ก็บอกให้หมดไง
แม่
บอกว่าทอดให้หมด
เราจะทอดอย่างเดียวเขาไปไหนตอนไหนแล้ว
เอา
เออ
นะแม่
ไม่เป็นไร
แม่เออแม่ครับกิน
หนูเหงาอ่ะ
กินกินวันนี้นะครับแม่
แม่หนูเหงาอ่ะหนูอยากแบบเฮ้ยใส่พริกใส่อะไรอย่างเขาบ้างอ่ะแม่
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออีกหน่อยเดียว
โอ้
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
แม่บอกรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนเออรอก่อน
ทำไม รอ โอ้
แม่บอก
ถ้าจะชี้ถ้าจะชี้ขนาดนี้เอาเอาเอาเท้าขึ้นมาก่ายเลยก็ได้
แม่บอกรอก่อน ฝั่งนู้นว่ายังไง
เออนี่เป็นขั้นตอนสำคัญในการใส่ปลาม้าที่เราแบบว่าชุบแป้งลงไปเมื่อกี้นี้ใส่พร้อมกับนี่เลยนะฮะพริกไทยดำแบบหยาบ
อ่า ค่ะ อ๋อนี่ไง
เออนะครับตอนนี้ก็ใส่หอม
ใส่ไปเลย
เออ
คุณขา ตอนนี้กรรมวิธีคืออะไรคะแม่ มันจะติดกันคือตอนเราเอาลงไปทอดเนี่ยมันติดกันใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยพอเราเอาขึ้นมาก่อนที่เราจะทำนำมาปรุงรสใช่ไหมคะทำผัดฉ่าเนี่ยเราต้องเอามาแยกชิ้นส่วนกันก่อนแบบนี้เพื่อที่จะง่ายในการปรุงรสที่เราเตรียมเอาไว้แล้ว
มัทฉาท่องราตรีเสร็จแล้วเรียบร้อย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
สุดยอดน่ากินมาก
ดูสิ อุ้ย
มีมีข้าวสวยร้อนๆไหมฮะ
ไปแล้ว
เยี่ยมเลยนี่ไงชาแล้ว
ยัง
นี่ไงนี่ไง
โอ้ ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
นี่ไง
เห็นไหมล่ะเราสองคนอยู่ไกลเลยทันที
ใช่โอ้
แสดงถึงความเป็นสาวมากเลยอะนาว
ใช่
มาแล้วนี่
อันนี้คือคลุกเคล้ากันมาตั้งแต่ในภาชนะนะครับแล้วก็เอาลงกระทะทีเดียวเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะ
นะครับแล้วก็มาถึง
จะไม่มีการมาปรุงที่แบบหน้ากระทะยังไม่มี
ใช่นี่จุดสำคัญนะฮะใส่ปลาม้าลงไป
ปิดให้แม่หน่อย
มาได้แม่เดี๋ยวผมปิดให้
มา ปิดเลยแล้วก็แม่ปิดท้ายด้วยการใส่
ใส่กะเพราค่ะ
ใบกะเพรานี่ในช่วงตอนขั้นตอนที่แบบว่า
โอ้
ทุกอย่างสุกได้ที่แล้วนั่นเองนะคะเราก็ปิดท้ายที่ใบกะเพรา
รอนิดนึง
เออ
เออ
เอาล่ะนาว ตอนนี้ได้สองเมนูนะดูสิ
นี่ฮะ ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังไม่เสร็จต้องมีการแต่งหน้าหน่อย
ของฝั่งนู้นยังไม่เสร็จนะ
ขอแต่งหน้าแป๊บหนึ่ง
ฮะ
มา เรามีเรามีพิตตี้ด้วยเห็นไหมเออไม่ธรรมดาเอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาชิมกันค่ะว่าสองเมนูนี้เมนูไหนจะถูกอกถูกใจถูกปากนะคะชาวบางปะมาแล้วก็ครัวไหนจะคว้ากันไปนะคะกับตะหลิวทองคำจากรายการท้าชนก้นครัว
แน่นอน